ขอต้อนรับเข้าสู่ หลอนไทยแลนด์
หุบเขามรณะ เครื่องบินรับจ้างเฉพาะกิจหลังจากที่ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยก็เตรียมนำกระเป๋าที่บรรจุของสำคัญกลับไปส่งให้ผู้ว่าจ้าง ขณะบินผ่านหุบเขาทัศนวิสัยเลวร้าย จนไม่สามารถบินต่อไปได้ ทัศนวิสัยแย่ขนาดนี้ขืนบินต่อไปมีปัญหาแน่ งั้นผมว่าเราหาพื้นที่เอาเครื่องลงดีกว่า รอให้ฟ้าเปิดแล้วค่อยบินต่อ โอเคครับ หลายเดือนต่อมา ดูโปรไฟล์ของพวกคุณจากผู้ช่วยวิชิต ผมว่าพวกคุณเหมาะกับงานนี้มากที่สุด คุณวิชิตได้ให้รายละเอียดคร่าวๆบ้างแล้วสินะ
ก็พอรู้นะแต่ยังไม่ละเอียดมากครับ ทำไมท่านถึงมั่นใจว่าพวกผมจะทำงานนี้ได้ล่ะครับ
พวกคุณโชกโชนกับการเอาชีวิตรอดในป่าผจญภัยมาร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำครั้งนี้ก็น่าจะไม่เกินความสามารถ ผมส่งคนไปสองชุดแล้วแต่ก็ไร้วี่แววไปแล้วไปลับ แต่ผมมั่นใจว่ากระเป๋าใบนั้นยังคงอยู่ในเครื่องบินลำนั้นก่อนหน้าที่จะขาดการติดต่อ นักบินสองคนนั้นบอกนำกระเป๋าขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้ว แต่กระเป๋าก็อยู่ในกล่องนิรภัยถึงเครื่องบินจะตกพังยับเยินกล่องที่ใส่กระเป๋าก็คงไม่ได้รับความเสียหาย
แล้วทำยังไงพวกผมถึงจะไปจุดที่เครื่องบินตกได้ล่ะครับ
ครั้งนี้ผมจะรอบคอบมากขึ้น ผมได้เตรียมรถที่ทำขึ้นเป็นพิเศษเพื่อลุยเขาโดยเฉพาะ พรุ่งนี้ผมจะให้คุณวิชิตไปส่งที่โรงเก็บรถอุปกรณ์ทุกอย่างผมเตรียมให้หมดแล้วพวกคุณเพียงแค่ใช้ความชำนาญและความสามารถเท่านั้น ผมมีระบบนำทางที่จะค้นหาตำแหน่งเครื่องบินลำนั้นถ้าอยู่ในรัศมีไม่เกินสิบกิโลเมตรมันจะส่งเสียงเตือน และชี้ทิศให้ นอกจากนั้นมันยังสามารถจุดชนวนระเบิดได้ด้วยแต่ต้องใช้ในคราวจำเป็นที่สุด รูปภาพเครื่องบินและกระเป๋าใบนั้นอยู่ในรถเรียบร้อยส่วนค่าจ้างก็ตามที่ตกลง
ตกลงครับพรุ่งนี้พวกผมออกเดินทางเลย
รถคันนี้เป็นรถพันธุ์ผสมมีความแข็งแกร่งและมีระบบเติมเชื้อเพลิงเอง ไปได้ทุกที่แต่ก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่เครื่องบินอย่าบินสูงมากนอกจากมีความจำเป็นจริงๆให้พยายามรักษาระดับอย่าบินสูงเกินยี่สิบเมตรจากพื้นดิน
แล้วมันจะขับยังไงล่ะครับ
ขับเหมือนรถทั่วไปเลยครับ
มึงจะขับได้ไหมนะเด็ด ก็ต้องลองดูแหละคงไม่ยากมากหรอกมั้ง
ถ้าพวกคุณมาถึงก็ให้กดปุ่มสีเขียวที่เครื่องนำทางแล้วผมจะมารับขอให้โชคดีนะครับ แล้วสองเกลอก็ขับรถบินที่บรรทุกอุปกรณ์การลุยป่าไว้อย่างครบครัน มุ่งหน้าไปยังพิกัดที่ได้รับสัญญาณสุดท้ายจากเครื่องบินก่อนจะขาดการติดต่อไป ขับรถบินลัดเลาะตามป่าเขาตามคำแนะนำของผู้ช่วยวิชิตอย่าบินสูงเกินยี่สิบเมตรถ้าไม่จำเป็น เดินทางมาหลายชั่วโมง ก็มีสัญญาณเตือนที่เครื่องนำทางที่ลิงก์สัญญาณตรงจากเครื่องบินที่ค้นหา
เฮ้ยเธอ มีสัญญาณเตือนแล้วเว้ย ก็แสดงว่าอยู่ไม่ไกลจากนี้ละดิ ก็น่าจะไม่เกินยี่สิบกิโลเมตรอย่างที่เขาบอกแหละ
เมื่อเครื่องนำทางชี้บอกทิศที่ค้นพบเครื่องบินแต่เห็นทางไปแล้วน่าจะมีปัญหา จึงนำรถลงจอด
กูว่าขับรถฝ่าไปลำบากแน่ไว้เตอป่าโลกเกิน เดินเท้าเอาดีกว่าเว้ยชัวร์กว่า งั้นเราก็จอดรถไว้นี่แหละเอาแต่ของจำเป็นไป
แล้วก็พากันเก็บของขึ้นกระเป๋าอาวุธครบมือเดินเท้าต่อเข้าไปยังจุดที่พบสัญญาณเครื่องบิน เดินตามสัญญาณเครื่องนำทางไปเรื่อยๆในที่สุดก็มาถึง มองเห็นเครื่องบินที่จอดนิ่งมีต้นไม้ขึ้นแทรกเพราะเวลาผ่านไปหลายเดือน
เฮ้ยเจอเครื่องบินแล้วเว้ยคันนี้ชัวร์เลย เออว่ะ งานก็ไม่ยากเย็นเท่าไหร่แล้วทำไมไอ้สองทีมที่มาก่อนหน้าเรามันถึงไม่เอากระเป๋ากลับไปวะ เฮ้ยณเดชน์ระวังตัวหน่อยนะเว้ย เห็นมึงพูดแล้วกูชักสังหรณ์ใจว่ะว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆอาจจะไม่ง่ายอย่างที่เราเห็นก็ได้ เฮ้ยเตอ ดูจากภาพเครื่องบินแล้วนะมันไม่ได้พังเสียหายอะไรอ่ะก็แสดงว่าไม่ได้ตกลงมานะ มันลงมาจอดเอง แล้วนี่เป็นหุบเขาถ้าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็ต้องเดินเท้าไม่งั้นก็ต้องใช้เครื่องบิน แล้วมันลงมาจอดทำไมวะ แต่มาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องเสี่ยงแล้วเว้ยเรารีบเข้าไปหาลังที่ใส่กระเป๋าแล้วก็รีบออกไปเถอะปะ
เมื่อวิเคราะห์เหตุการณ์แล้วทั้งสองก็รีบไปที่เครื่องบินแต่ยังไม่ทันได้ขึ้นไปไอ้ตัวปัญหาก็เผยโฉมออกมา
เฮ้ยเตอนั่นไงกูว่าแล้ว
ไอ้ปีศาจไม่รอช้าเห็นเหยื่อเข้ามาติดกับมันก็รีบกระโจนใส่ทันที สองเกลอก็ยิงสวนออกไปแต่ลูกกระสุนปืนทำได้เพียงแค่ให้มันตกใจชะงักไปเท่านั้นไม่สามารถหยุดเจ้าปีศาจได้
เฮ้ยณเดชน์มันไม่กลัวลูกปืนเว้ยนี่หาที่ซ่อนก่อนเร็ว
สองเกลอรีบวิ่งสุดกำลังหาที่ซ่อนตัว แล้วก็มาเจอแจ็คพอต
เฮ้ยเตอโครงกระดูกคนเต็มเลยเว้ย นี่หาที่ซ่อนก่อนเร็ว
แล้วก็เจอช่องเล็กๆพอได้แอบซ่อนตัว
คนที่มาที่นี่นะเป็นต้องโดนมันจับกินหมดเลยอ่ะ กูว่ารวมถึงนักบินแล้วก็พวกที่มาก่อนหน้าเราก็คงเหลือแต่กระดูกมากองรวมกันอยู่ตรงนี้แหละมันจะตามเรามาเจอหรือเปล่าวะเอาไงดีเว้ยปืนก็ทำอะไรมันไม่ได้ เฮ้ยเด้อ กูว่ามันถึงคราวจำเป็นต้องใช้ของหนักแล้วล่ะเว้ย หนักไงวะ กูเอาระเบิดไชเป้มาด้วยมันจุดชนวนด้วยรีโมทที่ข้อมือกูนี่แหละกูว่าตอนนี้น่ะไอ้ปีศาจนั่นกำลังตามหาเรา แล้วมันก็ต้องมาที่นี่แน่นอน เดี๋ยวมึงเอาระเบิดลิงน้อยไปวางล่อมันนะพอมันมาเห็นมันก็จะจับกินมึงเข้าใจยัง โอเคเข้าใจเข้าใจ
แล้วเจ้าเต๋อก็เอาระเบิดลิงน้อยไปวางล่อไอ้ปีศาจให้มาติดกับชนิดน้ำยอกเอาน้ำบ่ง แล้วก็เป็นอย่างที่คิด ไอ้ปีศาจหนังเหนียวเดินตามหาเหยื่อจนมาเจอของแปลกมันคิดว่าเป็นของกินเล่นจึงเดินเข้าหาทันที เห็นลิงตีฉาบหน้ามันใส่มันจึงหยิบขึ้นมาแล้วยัดใส่ปากทันทีจังหวะนั้นณเดชน์ก็กดรีโมทให้ระเบิดทำงาน
เฮ้ยมันล้มแล้ว กูว่าอีแบบนี้นะไม่รอดแน่ เราไปที่เครื่องบินกันเถอะเร็วเผื่อมันจะมีหลายตัว
ระเบิดสังหารบึ้มเสียงดังสนั่นไปทั่วทั้งหุบเขา พร้อมร่างไอ้ปีศาจก็ล้มฟุบลงทันที ถึงหนังจะเหนียวเพียงใดก็ไม่สามารถทานแรงอัดระเบิดสังหารไปได้ แล้วสองเกลอก็มาที่เครื่องบินกระเป๋ายังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ แล้วก็รีบเดินทางออกจากหุบเขาเพื่อไปเที่ยวรถบินแล้วเดินทางกลับ เมื่อกลับมาถึงก็กดปุ่มเขียวเพื่อเรียกผู้ช่วยวิชิตให้มารับ หลังจากดูของในกระเป๋าถูกต้องของครบสมบูรณ์ พวกคุณนี่มันมืออาชีพสมคำล่ำลือของแท้จริงๆศาสตราจารย์พอรู้ข่าวว่าพวกคุณกลับมาท่านดีใจและตื่นเต้นมากเลยครับ
โทษครับไอ้ที่อยู่ในกระเป๋ามันคืออะไรครับ
มันเป็นชีวมวลสารเป็นของหายากที่มีมูลค่ามาก
แล้วใช้ทำอะไรครับ
นำไปเข้าห้องแลบเป็นสารตั้งต้นเพื่อผลิตเป็นยาชะลอวัยและรักษาโรคร้ายแรงให้หายขาด คนตาบอดก็จะกลับมามองเห็นได้ ถ้าสำเร็จก็จะเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติเลยล่ะครับ
โอ้ ยังไงก็ขอให้ทำสำเร็จนะครับ ดีนะที่ไอ้ปีศาจไม่ทำลายทิ้งอ่ะไม่งั้นคงเสียโอกาสแน่เลย
ครับก็ต้องขอขอบคุณคนทั้งสองอีกครั้งนะครับค่าเหนื่อยห้าหมื่นผมเตรียมมาให้แล้ว
ครับโอเคครับ
ขอได้รับความขอบคุณจากหลอนไทยแลนด์ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านประสบแต่สิ่งดีๆในชีวิต หากชื่นชอบผลงานก็ฝากกดไลค์กดติดตาม สวัสดีครับ